สร้างรายได้เพิ่มมื้อละ 1,000 บาทกับการขายประกันออนไลน์เด้อจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้พ้อกับตุ๊กติ๊ก somduldee คือเก่า ปกติตุ๊กติ๊กสิมาขายประกันให้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ค่ะ ตุ๊กติ๊กสิมาชวนพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่มาเป็นตัวแทนขายประกันออนไลน์นำตุ๊กติ๊กค่ะ ขายประกันออนไลน์สร้างรายได้เพิ่มมื้อละ 1,000 บาท สนใจบ่จ้า รายได้มาจากไสน้อ 1,000 บาทบัดนี้ ช่องทางใดแน่ที่สร้างรายได้ให้เฮาให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนเนี่ย ตุ๊กติ๊กสิเว้าให้ฟังสั้นๆให้พอเข้าใจง่ายเนาะมื้อนี้เนาะอันดับแรกก่อนเฮาสิสร้างรายได้ เราก็สมัครสมาชิกออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ กับแฟร์ดีโบรกเกอร์ที่ตุ๊กติ๊กเป็นนายหน้าอยู่ที่แฟร์ดีโบรกเกอร์ปัจจุบันนี้เด้อค่ะ แฟร์ดีโบรกเกอร์ก็สิขายประกันรถประกันวินาศภัย ประกันชีวิตอุบัติเหตุสุขภาพ มีทุกสิ่งอย่างค่ะ ตุ๊กติ๊กยกตัวอย่างให้เบิ่งสำหรับการซื้อประกันรถ ถ้าพ่อแม่พี่น้องสมัครแล้วแนะนำลูกค้าสิได้ส่วนลด 8-18% แล้วแต่บริษัทและกะประเภทของการประกันค่ะ และกะพ่อแม่พี่น้องสิได้อีกค่ะ ค่าแนะนำค่ะ ค่าแนะนำ 2% เด้อค่ะ ค่าแนะนำ 2% นี่สิได้มาแบบจังใดกะ เดี๋ยวตุ๊กติ๊กเว้าให้ฟังต่อไปค่ะ ตุ๊กติ๊กยกตัวอย่างให้เบิ่งมื้อนี้สำหรับลูกค้าที่เฮ็ดประกันชั้นหนึ่งเบี้ยประกัน 10,000 บาท สมมุติค่ะเฮ็ดประกัน 10,000 บาทแล้วก็ได้ส่วนลดค่าคอมมิชชั่นมา 10% 10,000 บาท 10% ก็เป็น 1,000 บาท นี่แหละค่ะ 1,000 บาทแรกที่พ่อแม่พี่น้องสิได้ค่ะ ยกตัวอย่างต่อ สมมุติว่าลูกค้ามาเฮ็ดประกัน 10 คน คนละ 10,000 บาท แล้วก็ได้ส่วนลดไปเนาะ 1,000 1,000 1,000 10% พ่อแม่พี่น้องก็ได้แล้ว เดือนเนี้ยสมมุติได้ 10 คนก็ได้ 10,000 บาท แล้วก็ได้ค่าแนะนำอีก 2% ค่ะ ค่าแนะนำ 2% จากยอดของลูกค้าที่เฮ็ดประกัน ทั้งหมดสมมุติว่าลูกค้าเฮ็ดประกัน 100,000 บาท ลูกค้าเฮ็ดประกัน 100,000 บาท ได้ค่าแนะนำ 2% ก็เป็นเงิน 2,000 บาทค่ะ รวมๆแล้วก็ดีบ่ค่ะ รวมๆแล้วพ่อแม่พี่น้องสิได้รายได้เพิ่มเดือนนี้กะ 12,000 บาทเด้อค่ะ และก็ที่สำคัญเรื่องการจ่ายเงินค่ะ การจ่ายเงินของบริษัทแฟร์ดีโบรกเกอร์จ่ายเงินแบบนี้ค่ะ ตัดยอดทุกวันศุกร์ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเฮ็ดงานแล้วก็ตัดยอดทุกวันศุกร์เที่ยงคืน พอจะตัดยอดแล้วเรียบร้อย เงินค่าคอมมิชชั่นสิเข้าในวันพฤหัสบดีสัปดาห์ถัดไปค่ะ มื้อวันพฤหัสสัปดาห์ถัดไปก็สิเงินเข้าเงินค่าคอมมิชชั่นสิเข้าประมาณหลังเที่ยงเป็นต้นไปค่ะ อันนี้ก็คือรายได้ 10,000 บาทที่ตุ๊กติ๊กให้เบิ่งแต่ว่ารายได้ค่าแนะนำสิเข้าคนละมื้อเด้อค่ะรายได้ค่าแนะนำสิเข้ามื้อในวัน สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนแต่ละเดือน พฤหัสสัปดาห์ที่ 3 ใน 1 เดือนนี่มี 4 สัปดาห์ค่ะ วันพฤหัสใดเป็นสัปดาห์ที่ 3 ตรงกับวันที่เท่าใดนั่นล่ะค่ะ ค่าแนะนำสิเข้ามื้อนั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ การสร้างรายได้ของแฟดีมีอยู่ 2 อย่างค่ะ มีการขายและการขยายทีมมื้อนี้ตุ๊กติ๊ก มาชวนพ่อแม่พี่น้อง ขยายทีมค่ะ ให้หาเครือข่ายสร้างเครือข่ายให้ได้ ทั่วโลกทั่วประเทศไทยเฮ็ดไปโลดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดอยากมีรายได้มีเครือข่ายหลายๆแนะนำไปเลยค่ะ ขยายไปโลดค่ะ ได้ค่าแนะนำ2%นี่ชีวิตก็ดีแล้วเด้อค่ะ ได้ค่าน้ำค่านมค่าขนมในแต่ละมื้อแต่ละเดือนก็ดีแม่นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ การทำงานง่ายๆค่ะ ง่ายๆก็คือใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวพ่อแม่พี่น้องสามารถเฮ็ดได้ ทั่วไปเลยพ่อแม่พี่น้องอยู่ไสส่วนใดของโลกนี้เฮ็ดได้หมดค่ะ เพราะว่าใส่แค่โทรศัพท์มือถือค่ะ นี่ง่ายอีหลีอยู่ต่างประเทศก็เฮ็ดได้เด้อค่ะ แล้วก็มี ทีมงานสอนงาน ทีมงานสอนคีย์งาน แต่ละจังหวัดสิมีการประชุมกลุ่มย่อย จับมือสอนคีย์งานซอยกันเฮ็ด แล้วก็สิมีหัวหน้าที่มีหยังซอยกันเฮ็ด ตุ๊กติ๊กก็สิซอยพ่อแม่พี่น้องนะคะ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ซอยกัน ให้คำปรึกษากัน จับมือกันไปค่ะ มิตรดีสหายดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพ้นทุกข์ นี่เด้อค่ะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าถ้าเฮามีหมู่ดีมิตรดีสหายดี เห็นว่าตุ๊กติ๊กเป็นมิตรดีสหายดีพ่อแม่พี่น้องก็มารวมทีมกันได้ค่ะ สุดท้ายความสำเร็จเล็กๆค่ะ เริ่มต้นวันนี้ก็สำเร็จทันทีแล้วค่ะ ค่ะเริ่มต้นเฮ็ดหยังที่มันที่ดีที่มีประโยชน์พ่อแม่พี่น้องก็สำเร็จแล้วค่ะ แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ทำได้ถ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดทุกมื้อค่ะเฮ็ดประจำและสม่ำเสมอค่ะ ผู้ใดต้องการคำปรึกษา หรือว่าสอบถามอีหยังกะซ่างในเรื่องของการประกันทุกรูปแบบเนี่ย แอดไลน์ตุ๊กติ๊กค่ะ Line ID อีเมลเบอร์โทร Facebook YouTube ทุกช่องทางค่ะ หาตุ๊กติ๊กได้ทุกช่องทาง ทักทายกันเข้ามา ตุ๊กติ๊กกะสิตอบคำถาม เต็มที่เต็มความสามารถที่ตุ๊กติ๊กมีเนาะถ้าบ่สามารถกะสิถามผู้ฮู้คนที่ฮู้มากกว่าเฮาต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนเด้อมีรายได้เพิ่มเสริมจากงานที่เฮ็ดอยู่ มีรายได้เข้ามาแบบ infinity เมื่อทุกคนเด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามผิดพลาดประการใดขออภัยในเด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณตุ๊กติ๊ก somduldee สวัสดีค่ะ